สวัสดีครับ ผม ไม่ใช่หมอ ผมไม่ใช่นักวิจัย ผมไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ สิ่งผมเป็นคือ ผมเป็นมะเร็งปอด เป็นมาได้ เจ็ดแปด เดือนแล้วครับ หลังจากที่เจอมา แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษา วันนี้ก็ เริ่มจะทำคลิป เพื่อให้ ใครที่เป็นได้เอาไปใช้ เป็นช่องทางในการเข้าไปในรักษา ไม่ได้หวังมาได้ทำบุญมีบุญคุณอะไร คือถ้ามีประโยชน์ก็ก็ดูครับ ที่ทำไม่ใช่หรอก เงิน แต่คนดูชอบเยอะอะไรเยอะ ผมก็ได้เงินใช้ เป็นค่ารถค่าลาไปหาหมอแค่นั้นเอง ก็เอาตามสะดวกนะครับ ชอบก็ว่ากัน ไม่ชอบก็ไม่ว่า มีอะไรก็ ใต้คอมเมนต์ก็ส่งมา ซึ่งในขั้นตอนในการทำผมก็มีหลายๆอย่างที่ ที่แต่ละภาคที่เป็น อี พี อี พี แรกผมคงจะคุยเรื่องของการที่ไปตรวจเจอ เจอ มะเร็งปอดเจอยังไง แล้วก็ จะเข้าการรักษายังไงผมผมเป็นมะเร็งปอดแล้วก็ตรวจเจอ สภาพที่เห็นในภาพปัจจุบันเนี่ยน้ำหนักผมขึ้นมาประมาณ ประมาณเกือบสิบโลแล้ว แต่เมื่อแปดเดือนที่แล้วสภาพไม่ใช่อย่างนี้ ผมมีอาการเหมือนกับว่าตายแล้วเกิดใหม่เลยครับ